Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hi guys, you are watching Learn Thai Happily with me, Stang. In this video, you guys are going to learn about how to say easy and difficult in Thai language. I would like to start with easy. Easy is translated in many Thai words. The first word is ง่าย ง่าย โอ้ มันเป็นเรื่องง่ายมาก โอ้ มันเป็นเรื่องง่ายมาก มันง่ายสำหรับเขาที่จะแก้ปัญหา มันง่ายสำหรับเขาที่จะแก้ปัญหา The second word is ง่ายดาย ง่ายดาย ฉันยกร่างของเธอขึ้นอย่างง่ายดาย ฉันยกร่างของเธอขึ้นอย่างง่ายดาย เขาตอบคำถามของฉันอย่างง่ายดาย เขาตอบคำถามของฉันอย่างง่ายดาย The third word is สบายสบาย สบาย in another Thai meaning is fine, like I'm fine. But for this video, สบาย means to be easy. For example, เขาสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้อย่างสบายสบาย เขาสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้อย่างสบายสบาย มันเป็นเรื่องสบายมากสำหรับฉันที่จะพูดภาษาไทย มันเป็นเรื่องสบายมากสำหรับฉันที่จะพูดภาษาไทย กล้วยกล้วย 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 means to be easy because กล้วย or banana in English is easy to eat, so the meaning of กล้วย it can be easy in the Thai language. มันเรื่องกล้วยกล้วยสำหรับฉันที่จะตอบคำถามนี้ มันเรื่องกล้วยกล้วยสำหรับฉันที่จะตอบคำถามนี้ เขาชนะการแข่งขันได้อย่างกล้วยกล้วย เขาชนะการแข่งขันได้อย่างกล้วยกล้วย หมู หมู The another meaning of หมู is pig in English, but for this video, หมู means easy. มันหมูมากในการแก้โจทย์นี้ มันหมูมากในการแก้โจทย์นี้ ฉันหวังว่าเธอจะสอบผ่านอย่างหมูหมู ฉันหวังว่าเธอจะสอบผ่านอย่างหมูหมู This part you are going to learn about how to say difficult or hard in the Thai language. The first word is ยาก ยาก ฉันรู้ว่ามันต้องยากแน่ๆ ฉันรู้ว่ามันต้องยากแน่ๆ ทำไมมันยากแบบนี้ กว่าจะได้กินเนี่ย ทำไมมันยากแบบนี้ กว่าจะได้กินเนี่ย The second word is ยากเย็น ยากเย็น ทำไมชีวิตมันยากเย็นเพียงนี้ ทำไมชีวิตมันยากเย็นเพียงนี้ ความรักของเราช่างยากเย็นจริงๆ ความรักของเราช่างยากเย็นจริงๆ The third word is ยากลำบาก ยากลำบาก ชีวิตเป็นอะไรที่ยากลำบาก ชีวิตเป็นอะไรที่ยากลำบาก เธอทำงานอย่างยากลำบากเพื่อเก็บเงิน เธอทำงานอย่างยากลำบากเพื่อเก็บเงิน The fourth word is ไม่ง่าย ไม่ง่าย มันไม่ง่ายเลยที่เราจะหาบ้านของเขา มันไม่ง่ายเลยที่เราจะหาบ้านของเขา มันไม่ง่ายเลยที่จะซื่อสัตย์ตลอดเวลา มันไม่ง่ายเลยที่จะซื่อสัตย์ตลอดเวลา And the last word is หิน หิน The another meaning of หิน is stone or rock in English, but for this video, หิน means difficult or hard in the Thai language. มันเป็นคำถามที่หินมาก มันเป็นคำถามที่หินมาก ฉันรู้ว่ามันคงจะหินสำหรับคุณ ฉันรู้ว่ามันคงจะหินสำหรับคุณ These are many ways how to say easy and difficult in the Thai language. If you have any suggestions or any questions, please let me know in the comment below my video. I will bring your comment to make a video and explain to you clearly. Or if you have any question, I will answer you clearly below the video. Thank you so much for watching me and learning Thai with me. If you like my channel or like learning Thai with me, please subscribe my channel Learn Thai Happily with me Stang to make sure that you can watch me almost every day. Please click the bell icon for getting the notification. I hope this video is useful for you guys and I wish you enjoy learning Thai with me every day. See you in next video. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.